นี่ครับ ผู้จัดการเนื้อ คุณแผนนะ
บังนะบัง
เพชรรันศักดิ์ บัง มองไม่เห็น บัง
บังหั่นเนื้อ
อ๋อ บังหั่นเนื้อ แหม นิ้วกับเนื้อนี่เข้ากันดีจัง
เสียงอุ๊ นั่น ว่าแล้ว
เนื้อสวยมากครับ อันนี้เป็นไอ้ผ้าขี้ริ้วใช้แล้ว ใช่ไหมฮะ อันนี้ผ้าขี้ริ้วใช้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช้แล้วอะ
ใช้แล้วครับ โอ้โห
แต่ซักแล้ว ซักแล้ว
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 ทำไมยังดำอยู่อะ
ก็มันเป็นไอ้นี่ครับ
อ๋อ มันเป็นสีเขา
เป็นสีของเขา เป็นสีที่ห่อขี้ไว้ไง
โอ้โห หนักเลยทีเนี้ย <laughs> นี่ครับ ซอยจุหมดไปแล้วครับ นี่ก็เหลือผักครับ แล้วก็น้ำยาแก้คาว แล้วก็เหลือไอ้เหล้าแดงอีกกลมนึงนะ ตราแม่ตันไขว้
เมานั่นน่ะ ขวดแม่โขงอะ
อร่อยถึกใจ ไตถึกตัด โอเคครับ เดี๋ยวสลับมาดูตอนหั่นเสร็จ
กินได้ครับ เมนู
ยังฮะ
ฮะ
ยัง
ยังเหรอ
ถ่าย นี่ครับ สับไปเรียบร้อยแล้วครับ หั่นผักเรียบร้อย ตอนนี้ก็
ผสมรวมแล้วนะครับ
โคเล โคเล
คูเลง คูเลง
เป็นดีแท้ที่เราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเถอะ ใส่ลงไปเลย
ไม่ต้องเรียก ใส่จานนี้แหละ
โอเค
ใส่จานนี้เอา
เดี๋ยว
เลียด เลียด
เนี่ย เลียด
โอ้ นี่เนี่ย น้ำปลาก่อน จอกหนึ่ง สันจองลอง
นั่น
เอาสองก่อนนะครับ
โอเค
ไม่พอ เดี๋ยวรสน้ำปลามันคว่ำ เลียด เลียด
นี่เลียดครับ
โอ้ย ดีอยู่เพียบ
นี่
ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลย
หอม ครับ หอม นี่กัดตูดอะ
ที่ดีแท้ ของแท้ครับ ของแท้
ดูดนี้
ยอด เอาเลือด เลือด เลือด
อย่างกระดูดตูดปลากระ
โอ้ย เดี๋ยวรั่ว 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 ต้องจับขึ้นมา มันมีรูอยู่
นี่ของมันก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ทั้งหมดนั่นแหละ
แค่อกไก่ไปตกไอ้โดง
โอ้โห เลือด เลือดวัวนี่แหละ เลือด โอ้โห
เลือดวัวนี่แหละเข้มข้น จริง
มาใส่เลย
จะเอาชุ่มมากชุ่มน้อย หรือ
เอาเลย สดไปเลย ได้หมด ทีเดียว เปิดสดได้เลย
เลือดก่อน เลือดไม่ได้ตี
เดี๋ยวสับเอาก็ได้อะทำไมพออะ
เดี๋ยว ให้คนก่อน
นี่นี่นี่
มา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  ใส่ผงชูรส นี่ดิ
นี่แล้ว
โอ้โห ผงนัว
นัว นี่ ใส่เยอะแซ่บใส่หลายแซ่บหลาย
เอาละ ลวงหมดซะมั้ง
อยากให้มันร่วงอะดิโอ้โห
<laughs> เยอะจัด
ยาวกว่านั่นแล้ว
ขวดหน่อย
นี่ข้าวคั่ว ใส่เข้าไป
ก่อนคนก่อน
โคเลโคเล
มนุษย์ก่อนมนุษย์ก่อน โอ้โห
โอ้โหสีสวยดิเนี่ย
โอ้ยพริกป่งพริกป่ง เติม
นี่ อีกเอาอีกช้อนนึง
สองช้อน
ขอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ของเก่ามันมีอยู่ เดี๋ยวมานั่งมองหน้ากันตาปริบปริบ
<laughs>
โอ้โหดีจัง
สุดยอดแฮะน่ากินเลย โอ้โห ตักเลย
ขาดอะไรยัง
เป็นไงขาดอะไร ขาดอะไรน้ำปลาหน่อยเอาน้ำปลาน้ำปลา
ปลาหน่อย
ต้องขมเค็มเผ็ด
ละ
โหนี่ช้อนใช่ไหมเนี่ย
โคตรช้อน
<laughs> ครับ
ขาดอะไรขาดอะไร
อร่อย อร่อย
ขาดไหม
มาขาดแล้ว
ดีนะไหม
พอดี
ชิมน้ำก่อน โอเคแล้วอะได้แล้ว
โอเค จัดเสิร์ฟครับ
โอเค
สุดยอด